ถ้าเราเปรียบ ว่า น้ำมันนี่มันเป็น เชื้อเพลิง ในการทำให้ รถ ทำให้เครื่องยนต์ต่างๆมัน ขับเคลื่อนไปได้นะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยก็คงต้องการเชื้อเพลิงเหมือนกัน ว่าเป็นเครื่อง ปัจจัยที่คอยขับเคลื่อน ชีวิตของคนเราเนี่ยให้มัน เดินต่อไปได้นะ ฉะนั้นชีวิตของคนเราที่เกิดมาเนี่ยจึง มีปัจจัยขับเคลื่อน ที่มันแตกต่างกันออกไป บางคนมีพละกำลังมาก ไม่ต้องออกแรงเยอะ บางคนมีปัจจัยขับเคลื่อนน้อย ก็ต้อง ออกแรงมาก ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราสร้างสั่งสมมาเนี่ยไม่ เท่ากัน ดังนั้นปัจจัยในการดำเนินชีวิตนี่เขาเรียกว่าเป็นพละ เป็นพละกำลัง อย่างข้อแรกเลยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงยกขึ้นมาก็คือเรื่องของความ ศรัทธา ในความศรัทธาเราอาจจะได้เคยได้ยินได้ฟังบ่อย นะ แต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญ ในชีวิตของคนเราเหมือนกัน ชีวิตของคนเราจะมีความสุขหรือว่าความทุกข์ได้ มันเริ่มต้นด้วยความศรัทธา นะที่เราจะ ตั้งใจทำอะไรสักอย่าง มันมีความเชื่อใจเชื่อมั่น มันมีชีวิตอินทรีย์ มี อินทรีย์ความเป็นใหญ่ก็คือชีวิตนะ ในการที่จะดำรงอยู่นะ นั้นคนเราถ้ามีศรัทธาซะแล้วนี่ มีความเชื่อมั่นซะแล้วนี่มันก็เหมือนกับว่า รถที่มันมีน้ำมันเชื้อเพลิงอะไร นะ ถ้ารถมีน้ำมันเชื้อเพลิง นะมีระบบจ่ายน้ำมัน ลำเลียงไปจุดเผาเครื่องยนต์ให้มันร้อน มีคันเร่งอะไรต่างๆที่เหยียบพุ่งทะยานไปนะชีวิตของคนเราก็คล้ายๆกัน ดังนั้นศรัทธานี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากทำให้คนเรานั้นมี เรี่ยวแรงมีหัวจิตหัวใจ ในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ ในเรื่องของหลักอิทธิบาทธรรมเราคงเคยได้ยินกันมาบ่อยนะ อย่างเช่นเรื่องของความฉันทะ คือความพอใจ พอใจที่จะทำอะไรสักอย่างพอใจที่จะมีชีวิตอยู่ พอใจที่จะ พัฒนาตัวเอง ให้มันยิ่งขึ้นไป เมื่อเรามีฉันทะอย่างนี้แล้วนี่ คนเรานี่ ตรงข้ามกับฉันทะคือความไม่พอใจ เป็นอฉันทะขึ้นมา ถ้ามันไม่มีความพอใจแล้วนี่มันเหมือนกับว่า เราอยู่เหมือนกับ คนคิดไม่เป็นบางที คือไม่รู้ว่าจะอยู่ไปทำไม อยู่เกาะพ่อเกาะแม่กินไปวันๆอย่างนี้นะ อยู่ให้สามีภรรยาเลี้ยงอย่างนี้ คือใช้ชีวิตไปวันๆไม่ค่อยมีความฉันทะนะที่จะ ปรารภเหตุอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง แต่พอถ้าเรามีจุดมุ่งหมาย มีฉันทนธรรมที่มันปรากฏขึ้นในใจเราแล้วนี่ มันจะทำให้เกิดความภาคเพียรขึ้นมานะเป็นวิริยะธรรม เป็นความตั้งใจเป็นความขยัน เป็นความเข้าไปบากบั่น ในการกระทำกิจขวนขวายกิจนั้นๆไม่ว่าจะเป็นทาง โลกหรือว่าทางธรรม เมื่อเรามีจิตจดจ่ออย่างนี้แล้วนี่ การกระทำด้วยอย่างนี้มันประกอบด้วยศรัทธาใช่ไหม มีความพอใจที่จะทำมีความภาคเพียรที่จะทำ มีความตั้งใจที่จะทำ ว่าเราได้ตั้งใจจดจ่อนะเป็นจิตตะ นะจิตตะจดจ่อที่จะทำ แล้วก็วิมังสานี่ทำประกอบด้วยปัญญา อันนี้แหละว่ามันเป็นเครื่องให้เราสำเร็จ ในทุกกิจทุกการ ทุกกิจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของความศรัทธานี่ก็ เป็นเครื่อง กำลังส่ง เป็นตัวส่งกำลังของใจเราอย่างดีเลย นะถ้าเรา มีความตั้งใจมุ่งมั่นบากบั่น มีความศรัทธาอย่างนี้ขึ้นมาแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตาม ที่เราตั้งใจตั้งหวังไว้ปรารถนาไว้นี่ ก็ย่อมที่จะยังผลให้มันสำเร็จเกิด ประโยชน์ เกิดความสำเร็จขึ้นมา ได้นะ ฉะนั้นแล้วนี่เวลาที่เราเกิดความท้อแท้เหนื่อยหน่าย เวลาที่เราเกิดความไม่ สบายกายไม่สบายใจเกิดความทุกข์ เกิดความรุมเร้าหรือว่าเกิดสิ่งที่ เราจะต้องตัดสินใจทำ อะไรลงไปสักอย่างเนี่ย นั้นให้เรานั้นได้มีความ ศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนี่ การศรัทธาใน คุณของแก้วสามประการนะ ถ้าเราระลึกถึงคุณของพุทธเจ้า นะคุณของพระธรรมที่เป็นสวากขาตธรรม หรือว่าคุณของพระยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย มันจะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจขึ้นมา เห็นท่านเหล่านั้นได้กระทำคุณประโยชน์ เห็นท่านเหล่านั้นได้ดำเนินมาตามมรรคตามผลตามทางเนี่ย ทำให้ สิ่งเหล่านั้นทำให้ท่านเหล่านั้น ได้ประสบผลหรือว่า ความสำเร็จได้นะ อันนี้แหละว่ามันเป็นการเพิ่ม กำลังใจให้แก่พวกเรา ว่าเรามีความฉันทะนะมีความพึงพอใจ มีความวิริยะมีความจดจ่อมีความ ปัญญาที่เข้าไปจัดการงานแก้ไขอะไรต่างๆนะ มันก็ต้องประกอบด้วยความศรัทธาอย่างนี้แหละ นะทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความตั้งใจ นะการงานของเรามันก็จะสำเร็จ รุ่ล่วงไปได้ด้วยดี นี่แหละว่ามันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ นะทีนี้นี่ศรัทธาที่มันดี ศรัทธาที่มันจะเป็นเครื่องกำลังส่งที่มันถูกต้องเนี่ยก็ ต้องเป็นศรัทธาที่มันประกอบด้วยปัญญา นะคือมันมีปัญญาที่จะ คิดใคร่ครวญ หรือว่าหาเหตุหาผล อะไรที่มันเป็นไปตามเหตุเป็นไปตามผลที่ เรา จะพึงได้จะพึงทำเนี่ยเราก็ทำ นะทำตามเหตุตามผล บางทีความเชื่ออะไรต่างๆที่มันหนัก มาเป็นเครื่องกังวลใจมาเป็นเครื่อง ในการ เกิดให้เราเกิดความยึดติดถือมั่นเนี่ย และสิ่งเหล่านั้นนะเราก็ต้อง รู้เหตุรู้ผลมัน อะไรที่มันจะเป็นภาระหนักหน่วง อะไรที่มันจะเป็นสิ่งที่มันค้างคาใจ สิ่งที่มันจะคอยดึงรั้งเราไว้อย่างเนี้ย นะเราก็ให้พึงรู้ว่าอันนั้นนะ ถ้าเราเชื่อไปมากเกินไปมันก็จะทำให้ เรากลายเป็นสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่าง นะทำตามกันมา โดยที่เรานั้นไม่มีความเข้าใจในสิ่งนั้นเลย อันนั้นนี่เมื่อเรามีความเชื่อมีศรัทธาแล้วนี่ก็ต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย นะทำอะไรถ้าประกอบด้วยศรัทธาแล้วก็ปัญญานี่แหละ มันจะทำให้เรานะสำเร็จไปได้ คือมันเกิดความมั่นใจขึ้นมาว่างั้นเถอะ นะในการศรัทธาเบื้องต้นก็นั่นแหละศรัทธาในคุณของพระรัตนตรัย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเชื่อมีความศรัทธาใน ผลของการกระทำ ที่มันจะเกิดขึ้น แล้วก็เห็นตามว่าคนเรานี่สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ นะไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ประสบความสำเร็จได้ ก็ด้วยความศรัทธาที่ประกอบด้วย ปัญญาเหล่านี้นะ ดังนั้นนี่เราต้องทำให้มันควบคู่กันไป นะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ศรัทธาหรือว่าตัว ปัญญาก็ดีเนี่ย ให้มันได้เดินให้ไปให้มันเสมอกัน นะ สมมติว่าเรามีเรื่องอะไรที่เราต้องตัดสินใจนะ มีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจ มีเรื่องอะไรที่ต้องทำสักอย่างเนี่ยนะ แต่บางทีเราไม่เกิดความเชื่อมั่นนะ ชาวพุทธเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม บางทีเนี่ยโอ้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย วัดก็เข้านะก็กราบนบน้อมนะก็ฝึกฝนกันอยู่นะแต่บางทีเราเกิดความ ไม่มั่นใจขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็ออกเป๋ไปตามทางเหมือนกันนะ ออกเป๋ไปนอกทางเหมือนกัน นะบางทีบางคนเนี่ยโอ้เจ็บป่วย นะก็คิดว่าโอ้เป็นนั่นเป็นนี่ คนโน้นคนนี้มีเทพองค์โน้นองค์นี้มาดลบันดาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เราเป๋เหมือนกัน อันนี้คือปัญญาเรามันยังไม่พอ นะศรัทธาเรามีแต่บางทีมันเป๋ นะเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่เห็นเหตุนั่นแหละ ไม่เห็นเหตุ ของมัน ก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดความปริวิตกกังวลขึ้นมา บางทีเกิดฟ้าผ่าฟ้าร้องนะมันก็ในสมัยก่อนเนี่ย บางทีเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นสึนามิอะไรอย่างนี้ คนสมัยก่อนนี่เขาก็คิดว่ามีใครมาดลบันดาล นะเขาก็จะไม่เชื่อ อย่างบ้านเราเราก็จะเห็นอยู่ว่าบางทีเขาก็ยัง ถือผีถือสางกันอยู่นะบางทีก็ยังไปกราบไหว้โน่นนี่นั่น นะต้องบวงสรวงต้องทำพิธี นะสะเดาะเคราะห์ต้องอะไรอยู่อย่างเนี้ย อันนั้นแสดงว่าเรามีแต่ศรัทธาแต่ว่ามันขาดปัญญา คือเราไม่กล้านะไม่กล้าที่จะคิดออกนอกกรอบ ไม่กล้าที่จะหาเหตุหาผล ว่าสิ่งนี้ควรทำอย่างเงี้ยนะแต่บางทีเราก็ติดอยู่ ติดที่ความยึดมั่นถือมั่น หรือว่าติดที่ว่าเป็นประเพณี สิ่งที่ทำตามกันมาอย่างนี้ นะมันเลยกลายเป็นว่า ทำให้ เกิดความ ไม่ค่อยฉลาด นะในการดำเนินชีวิตนั่นแหละ มันอย่างพระอาจารย์ท่านเคยพูดให้ฟังเรื่องหนึ่ง นะมันเป็น นิทานที่มันเป็นตลกร้ายนะ ตลกร้ายนะ คือ มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะไปถ่าย นะอุจจาระเอาไว้ ที่ว่ามันอุจจาตา แล้วก็วันต่อมาเนี่ยก็มีคนเดินผ่านไปเห็น นะก็กลัวว่าคนอื่นจะมาเห็นอย่างนี้นะ ก็เลยเอา มันมีอะไรในมือมันมีดอกไม้ในมืออย่างเงี้ยนะก็เลยเอาดอกไม้นี่ไปวางปิดทับกองอุจจาระนั้นไว้ นะพอคนที่สองผ่านมาก็เห็นว่ากองอะไรเนี่ย นะก็เลยเอาสิ่งที่มีในมือตัวเองนี่แหละวางทับถมลงไปอีก นะเป็นดอกไม้เป็นผ้าสีนะเป็น นะใบตองเป็นพานพุ่มเป็นอะไรต่างๆนี่คือวางทับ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 ไปเรื่อย นะจนคนผ่านมาผ่านมาเห็นว่าโอ้มันกองอะไรนี่มันกองใหญ่เหลือเกิน นะสงสัย ใครเอาผ้าสีเอาพานพุ่มเอาดอกไม้เนี่ยมาไว้เนาะนะก็สงสัยนะก็คิดว่ามันต้องวิเศษแน่ๆเลยอย่างนี้เอาไปเอามาเนี่ยก็เลยเรียกกันมา มาทำศาลไว้ให้อย่างนี้นะ มาทำศาลมาทำหลังคามุงมาทำอะไรไว้ให้ป้องกันฝนอย่างดี นะ เอาไปเอามาก็เลยกลายถือเป็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป เห็นไหม สรุปแล้วนี่ไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ว่าเขาพาทำกันมา เห็นว่ามันกองใหญ่ดีนะว่างั้นนะมันเป็นกองใหญ่ดีมันน่าจะศักดิ์สิทธิ์ดีอย่างนี้เขาพาทำกันก็เลยทำไปเรื่อยอย่างนี้นะ ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นเครื่องสืบทอดกันมาอย่างช้านาน หนักเข้าหนักเข้าก็มีนู่นนี่นั่นมาบวงสรวงนะ เอานู่นเอานี่มาบวงสรวงเอาเป็ดเอาไก่มาอะไรอย่างเงี้ยเอาผลไม้มา สมมติว่าถ้ามันสมประสงค์ นะรู้ผลขึ้นมาได้ นะก็คิดว่าก็เพราะว่าเราไปบวงสรวงนี่แหละ เราไปติดสินบนไอ้ศาลนี่แหละอย่างนี้นะ ก็เลยเป็นว่าก็เลยวิเศษขึ้นเรื่อยๆ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปตามกรรม ตามเหตุปัจจัยนั่นเองนะ ที่นี่นี่แล้วพวกเราจะคิดว่ายังไงอย่างนี้ นะคนที่มาถ่ายอุจจาระไว้คนแรกคงจะขำหน้าดูเนาะว่าโอ้พวกนี้นี่มันมาบูชาอุจจาระเราเนี่ยนะ ประสบความสำเร็จมาได้อย่างนี้เนี่ย อันนี้คืออะไรฮะอันนี้คือศรัทธาบางทีแต่ว่ามันขาดปัญญา นะในการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยไอ้ที่ว่ามันเป็นตัวพละกำลังนี่แหละนะตัวศรัทธาเนี่ย มันสำคัญนะ มันสำคัญ นะถ้าไม่มีศรัทธาเลยในชีวิตเราก็แห้งแล้งมากสังกตายไปวันๆฮะ อย่างคนที่ไม่มีศาสนาไม่มีความเชื่อเลยนะ มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงกว่า คนที่มี อะไรที่มันยึดถือทางใจ อย่างญี่ปุ่นอย่างอเมริกานี่คนฆ่าตัวตายเยอะมากฮะ นะทำงานแข่งกันไม่มีลัทธิไม่มีความเชื่ออะไรต่างๆอยู่อย่างเงาๆเศร้าๆไป บางทีก็หลงจมไปในอารมณ์ตัวเองเนี่ยก็ฆ่าตัวตายละ นะเปราะบางคนทุกวันนี้เปราะบาง แต่ว่าคนที่เขามีความเชื่อมีศาสนานี่ไม่ค่อยได้ยินนะ อย่างอิสลามอย่างคริสต์เขานี่ไม่ค่อยได้ยินเขา ฆ่าตัวตายนะในเรื่องของความเครียดความอะไรอย่างนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟัง อันนั้นแหละว่านี่ นะ ศรัทธานี่ไม่มี ก็ไม่ได้ มีมากเกินไปก็ไม่ดี ไม่มีก็ไม่ได้สังคมไทยเรามันเกลื่อนกล่นไปด้วยความเชื่อนะ นะเกลื่อนกลไปด้วยความเชื่อ เดี๋ยวก็มีเจ้าพ่อเจ้าแม่นั้นมาให้เราเชื่อบ่อยๆ มีนู่นมีนี่มีนั่นขึ้นมานะ มีบูชาไปบางทีนะ เราก็ต้องรู้ด้วย อย่างเช่นว่าท้าวเวสสุวรรณอย่างนี้ใช่ไหม ในช่วงหนึ่งยุคหนึ่ง ท้าวเวสสุวรรณคือใคร คือเทพชั้นจาตุมมหาราชิกา เป็นเจ้าของยักษ์ ถ้าเราจะนับถือท่านเนี่ยเรานับถือท่านด้วยอะไรฮะ ด้วยคุณธรรมของท่าน นะเช้า นะท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นอาชีพเป็นหน้าที่โดยตำแหน่งนะ ดังนั้นคนที่จะมารับตำแหน่งเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติ ก็ต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญเป็นคนดีมีคุณธรรมเนี่ย ถึงจะปกครองพวกยักษ์พวกคนธรรพ์ได้ นะก็ต้องเป็นวาระเป็นตามตำแหน่งเขานะ หรือว่าท้าวสักกะเทวราชอย่างเนี้ยเป็นเจ้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะ ก็คือพระอินทร์นั่นแหละ เรานับถือพระอินทร์เนี่ยพระอินทร์นี่คือใครนะพระอินทร์พระองค์นี่ท่านก็เป็นท้าวสักกะใช่ไหม ท่านก็ได้บรรลุโสดาบันอย่างเงี้ยคุณธรรมของท่านก็สูงส่ง คุณธรรมอะไรที่ทำให้เป็นท้าวสักกะเทวราชอย่างเงี้ยความกตัญญู นะความอดทน นะความ เอื้ออารีมีเมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็ต้องรู้ก็คือเราจะนับถืออะไรแล้วก็ต้องประกอบด้วยปัญญานั่นแหละ เป็นเครื่องที่ว่าให้เรานั้นไม่งมงาย งั้นเราก็จะถือตามๆกันมานั่นแหละ เหมือนกับคนที่ไป นะบูชาศาลเจ้าที่ทำมาจาก กองดอกไม้ที่ปิดอุจจาระนั่นแหละนะก็จะไม่ต่างกัน อันนี้เราให้มันเกิดความมั่นใจ ให้มันเกิดปัญญาขึ้นมานั่นจะเป็น พละกำลังที่ว่าขับเคลื่อน ชีวิตของเราเนี่ยให้มัน เดินไปได้อย่างเป็นปกติสุขนะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน